สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช รองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามบอกถึงกรณีที่สังคมสงสัยว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถูกส่งตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครกรมราชทัณฑ์ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่และมีเสียงวิจารณ์ว่าหลบไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเอกชนว่าถ้าตนพอจะมีเครดิตอยู่บ้างก็ขอให้คำยืนยันว่าอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจริงเนื่องจากป่วยความดันขึ้นเกือบ200กินยาสลายลิ่มเลือดและมีอาการแพ้อะไรบ้างหรือสลดหดหู่ใจทำให้อาการทรุดหนักลงส่วนหนักลงขนาดไหนตนไม่ทราบได้พูดคุยกับนายแพทย์ใหญ่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจได้ฝากฝังให้เขาช่วยดูแลเพราะพ้นมาจากราชทัณฑ์แล้วส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตำรวจตัวนายทักษิณก็ยังอยู่ที่นั่นใครไปเยี่ยมเยียนก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลอีกหน่อยคงเปิดให้ไปเยี่ยมได้ ส่วนเรื่องที่นายทักษิณขอพระราชทานอภัยโทษถึงมือหรือยังนายวิษณุบอกว่าถึงแล้ว ส่วนแล้วขั้นตอนจากนี้จะเป็นอย่างไรนายวิษณุบอกว่าดำเนินการตามกระบวนการต่อไป ส่วนเป็นการขอพระราชทานอภัยโทษด้วยตัวนายทักษิณเองหรือญาติเป็นผู้ขอนายวิษณุบอกว่าไม่ตอบ ส่วนเป็นการขอโดยตรงที่ไม่เกี่ยวเนื่องกับวันสำคัญใช่หรือไม่นายวิษณุบอกว่าใช่เป็นการขอส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับโอกาสสำคัญไม่ต้องดูว่ารับโทษมาแล้วเท่าไหร่อย่างไรถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณทั้งนั้น ส่วนหลังจากนี้จะใช้เวลาตามขั้นตอนอีกนานหรือไม่นายวิษณุบอกว่าขั้นตอนตามระเบียบเท่านั้นซึ่งขั้นตอนทางรัฐบาลนั้นไม่นานแต่ขั้นตอนที่จะส่งพิจารณาก็ต้องสุดแต่พระมหากรุณาธิคุณ ส่วนทันในช่วงที่นายวิษณุอยู่ในตำแหน่งรัฐบาลรักษาการนี้หรือไม่นายวิษณุคิดสักครู่ก่อนบอกว่าไม่ทราบตรงนี้ผมไม่รู้และไม่รู้ว่าจะต้องอยู่ไปนานเท่าไหร่ ส่วนเมื่อถึงมือของนายวิษณุแล้วยังต้องใช้เวลาอีกใช่หรือไม่นายวิษณุบอกว่าแน่นอนตนไม่สมควรพูดบางครั้งเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ส่วนขอในทุกคดีใช่หรือไม่นายวิษณุบอกว่าผมไม่ตอบครับ ส่วนในการขอดังกล่าวนายทักษิณได้ระบุหรือไม่ว่าเมื่อพ้นโทษแล้วจะบวชนายวิษณุบอกว่าไม่ทราบขอไม่ตอบ อยากฝากอะไรกับประชาชนให้มีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนายวิษณุบอกว่าสำหรับตนคิดว่าไม่ใช่2มาตรฐานจะต้องแยกให้ออกว่าอะไรเป็นขั้นตอนตามสิทธิของเขาอะไรเป็นขั้นตอนที่เป็นความเห็นของรัฐบาลอะไรที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณอยู่ในพระราชอำนาจจะต้องแยกให้ออกเป็น3เรื่องดังนั้นเป็นสิทธิ์ของเขาถ้าเขาไม่ขอก็ไม่มี2และ3ตามมาดังนั้นถ้าเขาขอก็ต้องมีข้อ2ตามมาคือขั้นความเห็นของรัฐบาลและขั้นต่อไปคือพระมหากรุณาธิคุณเป็นพระราชอำนาจจะพระราชทานอย่างไรก็เป็นเรื่องเสร็จเด็ดขาดตามรัฐธรรมนูญไม่ต้องให้เหตุผลด้วย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ